รถเพิ่นจะขับสตาร์ทบ่ได้เลย แล่นออกไป นี่แม่น้ำ
โอ้โห แม่ท่วม
รถเตี้ยๆเนี่ยเข้ามาบ่ได้เลย
น้ำท่วมท่วมร้ายกว่าเก่าเลยเนาะ
ท่วมคักมื้อนี้มื้อนี้ท่วมคัก
มาเลยสิ
เจ้าก็อัดท่อมันเด้ไปไอ้พล ท่อมันต่ำมันน้ำเข้าท่อมันเรียบร้อย
คนไงขับแล้วแล่นแฮงมัน เลยรถแล้วเลยดับ
อยู่นี่ชำนี่อยู่ทางหน้าปากซอยมันบ่เลิกบ่ใน
พี่เตรียมอยู่
กลางตลาดนะแม่
เออ พี่ไหมรถกูมาแบบจนจำตะกะ
โหนะ ตกเบิดคืนเนาะ มาค่าบ่ขายก๋วยเตี๋ยวบ่มื้อนี้ แม่น้ำท่วมอีกแล้ว ท่วมแห้งกว่าเก่า บ่แม่นฮ้อนพี่บ่น้ำมาฝนเมื่อคืนนี่แม่ บ่แม่นเครื่องนี่พี่ติเมื่อคืนนี่
โอ้บันไดสองขั้น
อ๋อ เอาเบ็ดมาตกปลาตัวฝนตก กับข้าวร้านลุ่มเขาบ่ขายบ่วะ ขายแหละร้านน่ะเพราะว่าบ่มีกับข้าว เอาผู้ร้านน่ะเขาขายอยู่ ไป
ไปเอาหมูยอกับเขา เดี๋ยวเอาเงินให้ทุกคน
หมูยอร้านน่ะบ่ มีบ่
นี่ที่มันเป็นแท่งๆเลย
หมูยอแท่งๆคือ
หมูยอสองอัน
บอกเขาว่าหมูยอสอง
เออหมูยอสองอัน ข้าว สามห่อ
ข้าวเหนียวบ่
เออข้าวเหนียวสามห่อหมูยอสองอันเออร้านเขียวอ่ะล่ะ
ไปผู้เดียวเป็นบ่นี่หมู่กับบ่มี เลิกบ่จักนี่ฮะ
ค่อยๆย่างได้ล่ะ ตกหลุมปึ๊บเจ้มึงอ่ะ
ตกหลุมนี่ก็เรียบร้อยเลยแหละ
มันไปเห็นมีเพชรมันเนี่ยบาง
เอ้า วิทย์ไปนี่นะแต่วิทย์ไปนี่
วิทย์แล้ว
แม่นบ่ ไปค่ะ โอ้เขาเป็นยูทูบเบอร์เด้ล่ะเขาจะลงยูทูบ น้ำท่วมอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งน้ำท่วม ตกเบิดคืนจนท่วม ท่วมคักท่วมแน่ มื้อแต่เก่าบ่ได้ท่วมส่ำนี้ มื้อนี้ท่วมแฮง พุ้นน่ะ เข้าฮอดซอยพุ้น สุดซอยเลยน้ำ โอ้ย ไลฟ์ถ่ายคลิปก็บ่ได้เห็นหน้าเจ้าของยูทูบดอก เพราะว่าบ่กล้าออกกล้องปานใด อายกล้อง พ่อค้ากาแฟก็บ่เห็นลาวมื้อนี้ เออ โอ๊ย อีห่า แม่ นาแต่ ข้อยมาตลาด ข้อยลืมเอาเงินมาแม่ <laughs> มาแต่เว้า ลืมเอาเงินมาเลย
เอามาตั้งแต่ย่างถนนอยู่นี่ นี่ย่างในห้องพี่น้องเอ้ย สองว่าซ้ำ
มีหมูยอบ่นี่
หมูยอบ่ทันได้ทอดอยู่จ้า
เอาไปจ่อครับ มีจ่อแล้ว
ได้มีจ่อปูแล้วกับไอ้หมูทอดกระเทียม
เนี่ยมันเลย เอาลงหมอ
กล่องเท่าไหร่เนี่ยแม่ค้า กล่องละ 20
เอาร้อนๆ ค่ะ เด้อ
ไก่เจาะ ไก่เจาะ
อยากได้หมูยอได้ดนบ่ทอด
กำลังเห็นเอาลงน่ะ กำลังลง
ข้าวยังตัวนั้น
ยังข้าวผัดจ้ะ ข้าวผัดหมู ข้าวผัดกล่องเดียว
เอาข้าวผัดกล่อง อันนี้ส้มเนื้อแม่นบ่
ส้มเนื้อจ้ะ
บ่มีหมูยอแล้วพี่ปอยเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ซุปหน่อไม้ส้มจ้ะ เบาพี่เบา เบาพี่เบา พี่ไม่เบาหนูตามพี่ถึงบ้านนะ หนูจะบอกให้ จำได้ทุกคันนะรถในวงแหวนเนี่ย
เพิ่นมาแต่ไสเพิ่นเคยเห็นน้ำท่วมบ่
ความคักความเนี่ย มีแถวหนึ่งมีไอ้หมองนางมาหินอ่อนน่ะป้า เมื่อนั้นเขาก็ขายหัวน่ะมันเข้าไปข้างในแล้วนะเข้าไปในบ้าน
20 ปียังบ่ชินน่ะ
เอ้ยความ คักความแน่จ้ะ
ถ้ากันใหญ่ว่าจะใส่แต่แกงามบ่
อยู่บางประกอบ
โอ้บางประกอบ
คือว่าโอ้ยง่ายกับมาพาใหญ่มาอยู่หมองน้ำท่วมเนาะ
หมูยอนี่สิสุกง่ายบ่
เดี๋ยวเด้อ ใครว่าได้เห็นอยู่ไอ้คิง ไอ้คิงเกียร์เหยียดจำรถ เอาไหมล่ะว่าเห็นอยู่
เฮ็ดอีหยังไก่มันเซอร์ไพรส์ไปเบิดว่า
ก็อย่าได้หมูย่อ
หมูย่อกำลัง กำลังลูกกำลังเออเดี๋ยวขึ้นแล้ว
แป๊บนึงใครกว่าเขาสิลุยน้ำมาอีก
อืม เอาหมูยอสองข้าวเหนียวสาม
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสาม
อันนี้ก็แซ่บได้ล่ะหมูกระเทียม
จ้าไอ้เสียวหยัง
กินละ5 บาท
ไอ้เสียวปลาแดกอันนึงข้าวเหนียวสี่ห่อบ่
มันสิคืออยู่จิ
คือนะมากกว่า
เออ
ก็ดีเนาะสมมตินี่ฝนซอยที่วิตมาเกือบได้อาบน้ำแก้น้ำตา เป็นจังได เออ
ไปไหม
ฝนตกก่อนสิแล้วไปไหม เจ้าปู่นะ
ไม่ใช่อันเอกว่าก็จะม้วนม้วนมาขอจะไปเอาเพื่อนนั้นเขาอยู่
ผมไปเห็นงานเมื่อคืนนะ
เออม้วนขนาดที่
รถตำรวจเรียกมาไปรถตู้
อุ้ยเอาเขาบ่อยู่แล้ว
เลี้ยงไว้กับซ้ำหรอก
เขาละ
จักเม็ดเขา
เจอเด็กน้อยยอลบหนี้หมดติ รถแล่นเข้าไปเป็นขั้นเขาก็ยอลบหนี้หมดติ
ตำรวจที่รถเลย
ที่รถเล่น
เอาย่อไปที่เด้อ
เขาไปยืนแห้งเดียวกันเขาก็ได้เงินนั่น
แม่รถกันแม่
ยืนซื่อๆเขาก็ได้500ผลเบี้ยเลี้ยง
อยู่ข้างๆนี่ลูก
เอาละ500เดียว
เออ500ได้นั่นไปยืนซื่อๆน่ะ
ตำรวจเนาะ
หนูจะเข้าไปกินไหนกันก็เข้าไป
เดี๋ยวมียศบ่สิ
ไอ้กันนั่งกินข้าว
เออ ตำรวจ
20 บาทใส่ตะกร้าเลยลูก ได้จ้ะ
เจ้าสิก็บ่ได้แล้วเนาะ
สอง สามอยู่นี่35
มีสองเราเดี๋ยว
35เป็น65 บาท
มีสองเราเดี๋ยวใส่
ก็ได้จอบแห้ง
เดี๋ยวใส่อีกเนาะเราจะ
ไปรอบเดี๋ยวต้องหายอว่าข้างนอกอยู่เดี๋ยวที่เอาอยู่
เดี๋ยวออก
ไปไหนล่ะ ได้เท่าไหร่
ว่าสิได้ใส่รถเกาหลีแล้วบ่ได้ใส่ไว้เนาะ รถแล่นดันน้ำเกาหลี
โอ้ ทางย่างก็บ่เห็น โอ้ย อึดอึด ป๊าด ยาวเลย น้ำท่วมซอย ปั่นรถถีบเล่นน้ำตั๊วแบบนี้